ครับวันนี้
คืนน่ะ มาลงชื่อนะ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสิมาแจกตังค์นะครับผม
ว่า
ลงลงซื้อ
ลงไหมลงไหม
ลงซื้อเอาเงินบ่ครับ
มาลงซื้อรับเงินถือเลขแรงสิแจก
เย้
อ่ะอยู่บ้านน้อยๆนั่นก็ลงได้นะคะพ่อพ่ออ้วนมาเด้อ
วันพาแม่ไป
บอกผู้ใดนางอยุหันนะเสียออกเหรอ
เสียโดหรือเปล่า
นั่งเซยอยู่หั่นล่ะ
ลงชื่อนะคะ มาลงชื่อแม่ครัวก็ได้นะ
เย็บปวงเย็บปวง
ใครที่ใครที่เป็นสมาชิกของเพชรลำเพลินนะคะ
ซื้อชอบทาจกถุงมากเลย
ลงได้ทุกคนเลย ทุกตำแหน่งนะคะไม่ได้
เย้พี่ไม้แจกกันครับ
ไม่ได้อันนี้สวัสดีค่ะ ทุกตำแหน่งนะคะ มาลงชื่อไว้อีกประมาณ
น้องมิว
เดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่ม
ชื่อหมิว
น้อง
นะเรา
ค่ะ
มิว
จะแจก
ชื่อหมิวค่ะพี่อา
น้องมิว
แจกเงินเบา
ค่ะน้องมิว
สวัสดีค่ะ
บ่
ก็วันนี้มาพบ
แม่
อะไรอ่ะเนิร์ด
วันนี้มาพบกับพวกเราช่อง
ทุกตำแหน่งเลยค่ะ
น้องหมิวณัฐพร Channel เย้
เย
Channel
เอาไปลงข้างล่างก็ได้เดี๋ยว
ณัฐพร้ นะคะพี่อาพี่อาไม่สบายค่ะวันนี้
คนคนแก่คนเดินไม่ผู้เฒ่าคนยางขึ้นยาก
ใช่ครับวันนี้ลาครับ
อ๋อ จะพูดทำไมพี่อา
ฮะผู้เฒ่าคนยางขึ้นเวทียากอ๋อโอ้ยลืมข้าวโอ้เฒ่าก็มูบอกไม่ไม่รถเมย์เผื่อรถเมย์ถูกหวยตอนเย็นเดี๋ยวจะแจก
เย้เอาเดี๋ยว
บ่มีหมื่นว่องมีแต่หมื่นปี
สวัสดีครับรอรอเอาเงินหมื่นเลยมื้อแรงบอสสิแจกเงินหมื่น
ลงชื่อเลยเอาไปลงข้างล่างก็ได้ลูก
เออ
เอาเอาเดินเอาไปลงข้างล่างแม่แม่เขาขึ้นยาก
น้ำโคกกว่าหนึ่งครับพ่อครับ
คนแก่เขาขึ้นยากเร็วๆลูก ลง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  เขียนเลขด้วยนะลูกลำดับที่เท่าไหร่
สิบห้าของพี่อา
อะไรอ่ะ
เขาไม่ได้เขียนให้พี่ค่ะ
ลงชื่อได้หมดนะคะ
เซิร์ช พี่อาออ่างไม้โท
อย่าลงให้กันนะ ลงเองนะ
เอาคือบ่
สระอา
เอาเอาไปให้ผู้เฒ่าลงน้ำในเดอร์ผู้เฒ่าคนขึ้นยาก เอาคนที่อยู่ในนี้ตอนนี้
ครับผม นะครับผม
คนที่เป็นสมาชิกของ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
เพชรลำ
น้องมิวมีช่อง
รายการ
เพลิน
ทางไหม ช่องทางติดตามแอปแอปแอปแดง
ช่องทางติดตาม แอปแดงน้องหมิวณัฐพร
ตอนตอนนี้
ช่องจริงค่ะแอปฟ้าหมิวณัฐพร
ทุกตำแหน่งเลย
แอปทีทีแอปดำ
ตั้งแต่คอนวอยยันคน
ครับ
นะคะ
ขับรถ
ผม
ก็จะน้องหมิวณัฐพรช่องจริงเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้ผู้ติดตาม
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมีเซอร์ไพรส์นะคะค่ะเราจะให้ค่าขนม
ช่องแอปแดงเท่าไหร่แล้วครับ
พันกว่าพันแปด
กัน
ปาด
พันประมาณ
แล้วก็ออก
เปิด
นั้นค่ะ
กันกินหมูกระทะ
ได้โดนยัง
เพิ่งเปิดเดือนก่อนค่ะ
เร็วมาก
ไม่มันตอนนี้มันอืดแล้ว แต่ถ้าจะจะเป็นแอปฟ้าก็ห้าพันละค่ะ
ถ่าย ถ่ายคลิปลงเยอะๆ
ถ้าเป็นแอปดำก็จะหกหมื่นสี่เก้าละค่ะ
มาด
ภูมิใจภูมิใจปั่นมาตั้งโดน นี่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 มานี่มานี่
นี่
come on baby
ช่องช่อง
ช่องทางติดต่อ
ช่องติดทาง
ถ้าทางติดต่อเนอเนอเนเน่เพชรลำเพลินค่ะ
ติดตามติดตาม
แอปแอปแดงใช่ไหมฮะ
แอป อันอันนี้อันนี้แอปฟ้าค่ะ
อ๋อแอปฟ้า
แต่ถ้าแอปแดงก็เป็นเนเน่เนเนิร์ค่ะ
ครับผมอ๋อก็สลับกันใช่ไหม
เนเน่เนเนิร์เพชรลำเพลินค่ะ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 
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ่ายคลิปลงยัง
ยังเลย
ยังเลยเหรอ
ยังไม่ทำอะไรเลยกับ YouTube ทำแต่เมื่อวานฮะเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณเอายัง
ตัด เอายังยังยัง
ลงชื่อนะคะใครไม่ลงชื่อไม่
เอาชิวายยี่ลีเลย
ยังยัง
ได้นะ
ยัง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 
วันนี้พี่อาถ่ายคลิปหนูได้กี่คลิปแล้วคะ
ทำไม
หนึ่งคลิปค่ะ
โอเคค่ะหนูจะเก็บคลิปละร้อย
อะไรนะ
ผ่านภาพเมาสีหน่องครับเป็นเอา
ใครกำลังมานะ
วันนี้พี่อาไม่ได้ถ่ายหนูกินค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าวัน
ยินแล้วค่ะ
ใครคือ
นี้หนูไม่ได้
คลิปหนึ่งค่ะ
สามีของอรชร
กินละ
ไม่ได้กินค่ะ
เน่เน่ไปไหน
นั่นไงคะ
ไหน
อรชรบอกว่า
นี่ไงคะเสื้อดำๆ
อ๋อ
อย่าเพิ่งไปอย่าพี่เมย์อย่าเพิ่งไปไหนนะสามีกำลังมา
เนเน่อะ เนเน่อะเนเน่เสื้อดำค่ะ เนเน่เสื้อดำค่ะ
ไม่ใช่ ฟังผิดหรือเปล่า
อยู่บุง แม่แม่บอกว่าอยู่บุง
นี่ค่ะทองเนเน่เนเน่
สวัสดีครับน้องเนเน่
ได้เงินไหม
อ๋อนี่เงินเนเน่เนเนิร์ด
ใครนะได้ยินข่าวว่าอรชรชอบพี่หมิงเหรอ ใช่ไหมคะ
เนเน่เนเงิน
อรชรชอบพระเอกหมิงใช่ไหม
โอ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วอะ
เนเนิร์ดโอ้แฝดสาม
เออมาถึงขนาดนี้แล้วก็เปิดตัวเถอะค่ะ
ยัง
ยังเหรอ
เขายังไม่ยอมรับ
ไม่ใช่
อ๋อเขายังไม่ยอมรับใช่ไหม ชุดชุดเขาเสร็จหรือยัง
ชุดใกล้เสร็จแล้วก็คือ รักมากเลิกกันเลยต้องรักน้อยๆแต่รักทุกวัน
อ๋อ โอ้โห
เอ้ย
โลโก้โลโก้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่หมิงใช่ไหม พี่หมิงเขาพาใครไปนอนด้วยนะ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม
ลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมโอ้ อรเขาพาแฮงอรชรตลอด
พบกันคลิปหน้านะครับอะไร
ไม่เป็นสิทธิ์ของเขาเขารักใครเราก็รักด้วย
อ๋อนางเอกมาก
ทำไมวันนี้แต่งหน้าฉ่ำจังเลย
เป็นสิทธิ์ของเขา
ฉ่ำเหรอฉ่ำหรือหน้ามันก่อน
หน้ามันเลยฉ่ำเลย
เป็นการหยอกล้อกันเล่นนะคะ ทุกคน
อืมทำไม
แต่ถ้าเป็นความจริงก็ต้องยอมรับให้ได้
ข่าวหน้าหนึ่งนะคะ
วันนี้แต่งหน้าไม่ฉ่ำเลยเนเน่ฉ่ำกว่า
อรชรมีแฟน
ฉ่ำเพราะหน้ามันมันค่ะเขาหรือเรียกง่ายๆว่าหยือ
นักดนตรีลงหรือยังนักดนตรีอ่ะ
ไม่
หยือค่ะ
โอ้
จะหยือก็หยือค่ะไม่
ไม่
เนื้อก็สวยกว่าใครบางคนน่ะ
ไม่เรียกว่าฉ่ำ เขาไม่เรียกว่าฉ่ำค่ะเอาอุ๊ยพูดใส่พี่อรชรเหรอพี่อรชรจัดการ
ไม่ไม่ อะไรอะใส่ร้ายเนเน่อีกแล้ว
ยื้อก็สวยกว่าใครบาง
ก็มันพูดใส่พี่อรชร
ใส่ร้ายเนเน่
คน
กระซังเด้อฉันเป็นผู้เจ็บ
อีกแล้ว เนเน่เอายังไงเนเนิร์ดใส่ร้าย
ยื้อก็สวยกว่าใครบางคนน่ะน่า
ฉันก็สิตัดสิ ฉันก็สิ
อ้าว
ไปเอาอีกแล้ว
ตัดชื่อเธอออกของจานมิกไม่ต้องเอา
พี่อรชรจัดการ
ถึง ถึงจะไม่สวยแต่ก็น่ากิน
โอ้
เอ้
ก็
ย
เขียนเขียนไว้ซื่อๆเด้เอาดึง
เอ้ยเบิร์ดครับสิบอก
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับพบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม
ออกมาจานมิกไม่ต้องเอา